สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพามารีวิวร้านขนมปังปารีสนะคะ ในเกาหลีนะคะ จะเป็นขนมปังที่ว่าหน้าตาอร่อยทุกเมนูนะคะ ต่อชิ้นนะคะเป็นชิ้นละ สามพันสองร้อย สามพันห้าร้อย นะคะ สามพันสามร้อย มีแต่หน้าตาน่าทานนะคะ ส่วนมากเขาจะเน้นแบบธัญพืชนะคะ เป็นพวกพิซซ่า เป็นพวกไส้ต่างๆ ประมาณนี้ค่ะ ก็ตกอยู่ประมาณ สามพันห้าร้อย ตกประมาณชิ้นละ หกสิบ กว่าบาทนะคะ ถูกสุดก็ประมาณ พันห้าร้อย ก็ตกประมาณ สามสิบ กว่าบาทอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นของขึ้นชื่อของเกาหลีนะคะ ร้านขนมปัง จะอร่อยนุ่มค่ะ เนี่ยค่ะหน้าตา <coughs> ต้องไปลองทานดูนะคะทุกคน <coughs> อร่อยค่ะ